สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมังกรเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ ยินดีต้อนรับชาวส่องด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ คนรอรักเก่านะคะ เป็นช่วงของครึ่งปีแรกนะคะ ก็มกราคมนะถึงมิถุนายนนะคะ ปี 2565 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานกันดูนะคะว่าสำหรับคนที่เลิกกับคนเก่าแล้วนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะรับรู้นะคะ ข่าวคราวของเขาหรือว่าอยากจะกลับมาเคลียร์ใจกัน หรือว่าบางท่านอาจจะอยากกลับมาคืนดีกันเนี่ยนะคะ เรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในอนาคตครึ่งปีแรกจะเป็นยังไงเนาะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เลิกขาดกันแล้ว แล้วก็ไม่อยากที่จะกลับไปหาคนเก่าแล้วนะคะ ไม่มีอะไรค้างคาแล้วก็ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเมย์จะเริ่มนะคะ การทำนายโดยการเปิดไพ่ทาโร่ให้ก่อนนะคะ ก็จะมีพลังงานของคุณนะคะ แล้วก็พลังงานของคนรักเก่านะคะ แล้วก็บทสรุปให้นะคะ เริ่มเลยนะคะไพ่คุณนะคะ ใบแรกเป็น8ดาบนะคะกลับหัวนะคะ ใบต่อมานะคะเป็น The Hangman ที่กลับหัวเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มี King of Pentacles นะคะ ตั้งตรงนะคะ7เหรียญตั้งตรงนะคะ พลังงานค่อนข้างดีนะคะ พลังงานของเขาบ้างนะคะ ของเขาเป็น The Hierophant นะคะ กลับหัวนะคะ มี8เหรียญนะคะ กลับหัวนะคะ มี Wheel Fortune ที่กลับหัว แล้วก็มีไพ่9ดาบนะคะ กลับหัว บทสรุปนะคะ5คทากลับหัวนะคะ มี4ดาบนะคะ มีไพ่ The Hermit นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี่เป็น7ดาบกลับหัวนะคะ ใต้สำรับนะคะ ไพ่ Ace of Cups ที่กลับหัวนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนในอดีตเนี่ยเคยเป็นความรักที่มีความจริงใจต่อกันนะคะ มีความปรารถนาดีต่อกันนะคะ เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ดูเหมือนกับว่าจะไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ แต่อะไรก็ตามเมื่อมีปัญหาเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ทำให้ต้องจบกันไปนะคะ ตอนนี้ความรู้สึกดีๆมันก็เลยไม่เหลือแล้วนะคะ ในส่วนของความรักระหว่างคุณสองคนก็เมย์มองว่าในช่วงของครึ่งปีแรกเนี่ยยังไม่น่าจะมีการกลับมาง้อกันหรือว่าคืนดีกันนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าตัวของคุณมังกรเองอะนะคะ ก็สามารถที่จะรักษาเยียวยาจิตใจของตัวเองได้ดีแล้วนะคะ เรื่องราวการผิดหวังในอดีตไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวดใจอีกต่อไป คุณก้าวข้ามผ่านนะคะ อุปสรรคตรงนั้นมาแล้วนะคะ หรือว่าความเสียใจตรงนั้นเนาะไพ่8ดาบกลับหัวแล้วนะคะ อะไรที่ดูแบบว่าเหมือนกับจะหาทางออกไม่ได้ ความรู้สึกแย่ๆนะคะ หลังจากเลิกลาคนรักนะคะ ตอนนี้หมดไปแล้ว คุณออกมาจากจุดนั้นแล้วอะค่ะ จุดที่คุณเสียใจอะนะคะ แล้วก็มีไพ่ The Hangman ที่กลับหัวด้วยนะคะ ตอนนี้คุณยืนได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้ คุณไม่ได้รออะไรอีกแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีการเคลียร์กัน คุณก็โอเคนะคะ ในตอนนี้เนาะ ก็ถือว่าคุณปลดปล่อยตัวเองออกจากความทุกข์ใจนะคะ ของการต้องเลิกลากันกับคนเก่านะคะ ในอดีตได้แล้ว ตอนนี้คุณมีความมั่นคงพอสมควรนะคะ ทั้งในเรื่องของจิตใจ แล้วก็ในเรื่องของ ชีวิตประจำวันทั่วไปหน้าที่การงานชีวิตประจำวันนะคะ ก็มีความมั่นคงดีนะคะ ด้านเศรษฐกิจอะไรต่างๆ คุณดูแลตัวเองได้นะคะ เรื่องของความสัมพันธ์เมย์มองว่าถ้าเกิดว่าจะมีใครดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ คุณก็เริ่มใหม่ได้นะคะ ไม่ได้ไปติดอยู่กับเขาแล้วเนาะ มีไพ่7เหรียญด้วยอย่างไรก็ตามเมย์มองว่าคุณจะมีความรอบคอบมากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะ น่าจะแบบว่าไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครง่ายๆนะคะ คราวนี้ถ้าจะเริ่มต้นใหม่กับใครเนี่ย คุณต้องใช้เวลาดูนานๆนะคะ ไพ่ใบนี้มันหมายถึงการแบบมีความอดทนนะคะ การปลูกต้นรักก็ต้องปลูกแบบทนุถนอมค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะ จะไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์ ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าแฟนคุณเนี่ยเขากลับเข้ามาติดต่อคุณนะคะ โอกาสที่คุณจะกลับไปเป็นแฟนกับเขาเนี่ยก็คือจะต้องใช้เวลานานมากกว่าที่คุณจะให้โอกาสเขานะคะสำหรับไพ่2ใบนี้นะก็คือว่าคุณจะไม่รีบด่วนในการตัดสินใจอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์อีกต่อไปนะคะค่ะทีนี้มาดูพลังงานเขาบ้างนะคะ เขายังเป็นไฮโลฟอนที่ยังกลับหัวอยู่เลยนะคะ ที่ผ่านๆมามองว่าเขาก็ยังไม่โตพอนะคะ ยังไม่มีวุฒิภาวะมากพอในการใช้ชีวิตคู่หรือว่าชีวิตรักนะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็มีส่วนเหมือนกันที่ทำให้ความสัมพันธ์มันไปกันไม่รอดนะคะ เมื่อมีปัญหาก็จัดการกับปัญหาได้ไม่ถูกต้องนะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ดื้อก็ได้นะคะนำพาเรื่องไม่ดีเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วก็ทำให้ต้องเลิกต้องลากันไปนะคะ รับมือกับปัญหาได้ไม่ดีนะคะ มีไพ่8เหรียญที่กลับหัวนะคะ ในตอนนี้เขาก็เหมือนกับว่าทิ้งร้างความรู้สึกดีๆที่เคยมีต่อคุณนะคะไปเลยนะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่า Ace of Cups ของคุณนะคะ ทั้งคู่เนี่ยมันกลับหัวลงไปแล้ว คือความรักที่มันเคยดีมากๆตอนนี้มันหยุดอยู่ตรงนั้นนะคะ หรือว่าอาจจะเปรียบเปยได้ว่ามันหมดไปแล้วก็ได้มันจบไปแล้วก็ได้ ในตัวเขาเนี่ยเมื่อก่อนเขาก็เคยรักคุณเหมือนกันเคยสม่ำเสมอกับคุณ แต่ปัจจุบันน่ะอาจจะเป็นทิฐิของเขาก็ได้ความที่เขายังไม่โตนะคะไพ่ The Hierophant ที่กลับหัวไม่มองว่าเขาก็เลยยุติความรู้สึกดีๆอะค่ะกลายเป็นอคติไปแทนที่นะในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณมีไพ่ Wheel Fortune ที่กลับหัวด้วยนะคะ ตรงนี้เมย์มองว่าเขาน่าจะยังมองไม่เห็นทางสว่างเร็วๆนี้นะคะ ต้องใช้เวลาอีกนานกว่าเขาจะรู้ตัวนะคะ ว่าเขาได้สูญเสียสิ่งที่ดีที่สุดไปสิ่งหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งก็คือคุณนะ ช่วงนี้สิ่งดีๆยังไม่เข้ามาในชีวิตเขานะคะ เขาจะยังมองไม่เห็นนะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีอะไรคือสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในวังวนเก่าๆของเขานะคะ การที่เขายังไม่โตพอต่อไปนะคะมีไพ่9ดาบที่กลับหัวนะคะ ที่ผ่านมาเขาก็มีความเครียดนะ แต่ว่าเมย์มองว่าเขาเริ่มดีขึ้นนะคะ ก็อาจจะเป็นการหลอกตัวเองก็ได้ที่ว่าพอเลิกลากับแฟนแล้วก็หมดปัญหาไม่จำเป็นจะต้องไปเอาใจใครหรือว่าไม่จำเป็นจะต้องแบบทำในสิ่งที่ไม่เป็นตัวของตัวเองก็ได้ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ เมื่อเลิกกับคุณทำให้เขารู้สึกว่าการเป็นอิสระมันก็ดีเขาอยากทำอะไรก็ได้นะคะแบบที่เขายังไม่โตอย่างที่เขาเป็นนะคะก็เป็นตัวของตัวเองไปอย่างไรก็ตามเมย์มองว่าชีวิตเขาเนี่ยยังไม่ได้มีเรื่องน่ายินดีอะไรเขามานะคะก็อยู่ไปแบบนี้นะคะอาจจะต้องรอเวลาจนกว่าที่จะแบบโตพอที่จะรับรู้นะคะว่าความเป็นจริงมันคืออะไรนะคะแล้วก็จะนั่งเสียใจทีหลังในตอนนั้นบทสรุปนะคะมี5คาถาที่กลับหัวนะคะตอนนี้ในใจของคุณมังกรเองไม่ได้มีเรื่องราวของการผิดใจการที่จะต้องไปเอาชนะค้าขานอะไรกับคนรักแล้วนะเมย์มองว่าคุณน่ะเหมือนตัดเขาได้จริงๆนะคะแล้วก็ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตของเขาไม่มีการเถียงกันไม่มีการส่งข้อความมา ปั่นประสาทอะไรกันอีกแล้วนะคะคุณก็ละทิ้งไปเลยมีพลังงาน4ดาบด้วยก็คือว่าเป็นช่วงที่แบบคุณสงบสุขของคุณคุณใช้ชีวิตของคุณนะคะแล้วก็มีความสุขอาจจะไม่ได้เริ่มต้นใหม่กับใครในตอนนี้นะคะอย่างที่เมย์บอกว่าคุณน่าจะแบบว่าพักหัวใจแล้วก็ให้เวลาตัวเองนะคะสนใจเรื่องของตัวเองมากกว่าพลังงาน Hermit นะคะคุณจะเงียบๆหน่อยในช่วงนี้นะคะก็ มีความสุขแหละแต่ว่าไม่ได้ออกไปโปรยเสน่ห์หรือว่าหาแฟนใหม่หรืออะไรนะคะแล้วก็คุณก็ไม่ติดต่อเขาด้วยเขาไม่ได้ติดต่อคุณเหมือนกันสำหรับแฟนเก่านะคะต่างคนต่างอยู่นะคะอย่างไรก็ตามพลังงานแห่งความขัดแย้งนะคะก็ขึ้นมากับหัวอีกแล้วนะคะ7ดาบจริงอยู่ในอดีตเคยมีข้อขัดแย้งกันมากมายหรือว่าจะทะเลาะกันเยอะหรือว่ามีอุปสรรคเข้ามามากมายแต่ปัจจุบันน่ะมันไม่มีต่อไปแล้วนะแต่ก็เท่าที่มองดูต่างคนต่างแยกย้ายนะคะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วสำหรับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะและเมย์มองว่าในช่วงของครึ่งปีแรกมันก็จะดำเนินไปแบบนี้ต่อไปนะคะก็สำหรับใครที่ยังอยากให้คนเก่ากลับมาเคลียร์ก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยเพราะว่าเขาเนี่ยยังไม่โตพอนะคะที่จะเข้าใจสถานการณ์ต่างๆแล้วก็จะคิดได้นะคะก็ประมาณนี้นะแต่อย่างไรก็ตามพลังงานของคุณมังกรน่ะดีแล้วนะคะในส่วนตัวของคุณนะคะ ค่ะต่อมานะคะจะเป็น Romance Angels นะคะ True Love นะคะที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณสองคนมันไม่ใช่ความสัมพันธ์เล่นๆนะอย่างที่บอกว่าเป็น Ace of Cups ขึ้นมานะคะมันเป็นรักแท้นั่นแหละมันเป็นรักแท้ที่แบบว่าเหมือนกับน่าเสียดายอะนะคะที่มันไปกันไม่ได้นะคะเนื่องจากว่ามันไม่มีการแบบว่าเสียสละเพื่อกันและกันน่ะทางฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาไม่โตพอนะคะมีทั้ง passion มีทั้งคำว่า true love ก็คือว่ารักกันจริงมี passion ต่อกันอยากจะให้ความสัมพันธ์มันไปข้างหน้าแต่สุดท้ายเรื่องของทิฐิหรือว่าเรื่องความแตกต่างอะค่ะมันมาเป็นอุปสรรคอะทำให้คุณสองคนไม่สามารถไปกันต่อได้แล้วก็ไม่มีใครที่จะแบบ make the effort หรือว่าเสียสละด้วยโดยเฉพาะทางฝั่งเขานะฝั่งคุณอาจจะพยายามแล้วแต่ว่าการพยายามฝั่งเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ผลนะคะเท่าที่เมย์ดูเนี่ยถ้าจะให้ความสัมพันธ์กลับมาได้อะมีทางเดียวคือเขาต้องโตขึ้นแล้วก็ต้องเสียสละเพื่อคุณบ้างนะคะอย่างไรก็ตามพื้นฐานความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ที่จริงใจไม่ได้มีใครตั้งใจจะเข้ามาหลอกกันเพียงแต่มันเข้ากันไม่ได้เท่านั้นเองนะคะหรือว่าความรู้สึกมันไม่เท่ากันนะคะในช่วงเวลานั้นๆนะอาจจะเรียกได้ว่าถูกคนนะคะแต่ว่าผิดเวลาก็ได้นะคะความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเมย์เปิด Angel Answer นะคะเพื่อเป็นคำแนะนำให้นะคะ Wait นะคะ ต้องรอนะคะ มีไพ่ no นะ แล้วก็ trust นะคะ ก็ต้องมีความเชื่อมั่นนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้เขากลับเข้ามาสำนึกผิดหรือว่าขอโทษหรือว่าเคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆที่คุณสองคนมีที่ยังคาราคาซังกันอยู่คุณต้องให้เวลาเขาแล้วก็อย่าพยายามคิดลบนะคะจักรวาลให้พลังงาน no ขึ้นมาก็คือว่าอย่าเพิ่งคิดลบถ้าเกิดว่าคุณยังมีความศรัทธาอยู่ว่าความรักแท้ที่คุณสองคนมีให้กันความจริงใจที่มีให้กันเนี่ยสักวันหนึ่งเขาก็จะรู้ซึ้งถึงตรงนั้นแล้วเขาก็จะกลับมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อเราได้นะคะหรือว่าในบางคู่เนี่ยก็อาจจะสามารถกลับมาเป็นคนรักที่ดีต่อกันได้เหมือนกันนะคะเพียงแต่มันต้องใช้เวลาเท่านั้นเองนะคะไพ่เวทขึ้นมาใบแรกนะมันจะไม่ใช่ช่วงเวลาใกล้นี้คุณอาจจะต้องแยกกันเป็นปีๆนะคะถึงจะได้กลับมานะคะคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งหรือว่าพูดคุยกันนะประมาณนี้นะคะก็รับไว้แต่พลังงานบวกนะคะอะไรไม่ดีก็ทิ้งไปนะเป็นดวงทั่วไปนะคะก็รับฟังไว้นะคะเพื่อเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะค่ะวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ตัวนี้เป็น rose quartz นะคะผสมกับ หิน clear quartz นะคะควอตซ์ใสเนาะ ก็คุณสมบัตินะคะช่วยส่งเสริมความรักนะคะทำให้มีเสน่ห์แล้วก็ขจัดอุปสรรคทุกอย่างนะคะในชีวิตนะ